ดื้อจะใช้ที่ชาร์จแบบพกพาชาร์จรถ EV เป็นประจำ EP 4 อัปเดตฟังก์ชันกันไฟตกไฟเกินและตั้งเวลาด้วยมัลติมิเตอร์ พี่บูมจัดให้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับ และนี่ก็คือช่วง T3B DIY งานช่างง่ายๆที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ และตอนนี้ก็อยู่ในซีรีส์ทำที่ชาร์จรถ EV ของผม ถ้าใครติดตามมาตั้งแต่ EP 1 นะครับจะทราบว่าผมพูดถึงเงื่อนไขการใช้งานที่ชาร์จรถพกพาแบบนี้ให้ปลอดภัยไปแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูเนี่ยย้อนกลับไปดูก่อนนะ เนื่องจากการ DIY ของเราเนี่ยปรับปรุงระบบในบ้านทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ขนาดสายไฟเบรกเกอร์ปลั๊กชาร์จนะครับหรือเปลี่ยนหัว power
ผมทำการติดตั้งมิเตอร์และเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเมื่อมีความร้อนสูงเกินไป พัดลมจะทำงานครับ
ผมเดินสายกาวไว้เรียบร้อยนะครับ กรณีไฟช็อตเนี่ยก็ยังมีเบรกเกอร์ในการตัดการทำงาน แต่ที่ขาดอยู่แล้วยังไม่เหมือน wall charge นะครับ มันยังไม่มีระบบตั้งเวลาหรือว่ากันไฟตกไฟเกินที่สามารถตั้งค่าได้ รวมถึงระบบตัดการทำงานทันที เมื่อเครื่องมีอุณหภูมิสูงเกินไป ดังนั้นวันนี้ผมจะติดตั้งเจ้ามัลติมิเตอร์ตัวนี้เพิ่มเข้าไปครับ การติดตั้งในระบบไม่ยากนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเอาไปติดตั้งในระบบเนี่ยเรามาดูฟังก์ชันการทำงานของเขากันก่อน อุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมสั่งมาจากร้านออนไลน์นะครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณ 500 กว่าบาทนะครับสำหรับรุ่นที่มี Wi-Fi นะ แล้วก็มีการตั้งค่าอ่านค่าอยู่ทั้งหมด 8 อย่าง โดยเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเราก็จะต่อไฟเข้าทางด้านบนนะครับ ซึ่งมีสาย line กับ neutral นะ แล้วก็ไฟออกทางด้านล่างนะครับ มีสาย line กับ neutral เหมือนกัน ในชุดนะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิมาให้ด้วยนะครับ เราก็จะเสียบเขาไว้ตรงนี้นะ ซึ่งตัวนี้จะสามารถตั้งค่าตัดการทำงานของเครื่องเมื่ออุณหภูมิสูงเกินไปได้ครับ อันนี้ผมจะทำเป็นชุดต่อทดสอบการทำงาน แล้วก็ลองตั้งค่าฟังก์ชันก่อนนะครับ เสียบปลั๊กและหน้าจอติดก็จะเป็นแบบนี้นะ ก่อนที่เราจะไป setup นะครับ เรามาดูก่อนนะว่าหน้าปัดเขาบอกอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกก็คือแรงดันไฟฟ้าณปัจจุบัน ตัวล่างสีแดงนะครับ นี่คือกระแสไฟฟ้าที่เราใช้ณปัจจุบัน ตัวนี้นะครับที่มี T อยู่ด้านหลังนะครับ ก็คือเวลาการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราครับ
เวลาจะถูกสะสมไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะรีเซ็ต
ส่วนตัวสีเขียวเนี่ยจะเป็นค่าพลังงานที่เราใช้นะครับ มีหน่วยเป็นกิโลวัตต์อาว
ซึ่งตรงนี้ถ้าเราอยากให้หยุดสะสมก็ต้องกดรีเซ็ตเช่นกันครับ
ตัวบนนะครับก็จะเป็นวัตต์ที่เราใช้งานอยู่ณปัจจุบัน ส่วน PF ตัวนี้จะเป็นค่า power factor นะครับ
การใช้งานถ้าค่า PF ใกล้เคียง 1 ถือว่าดีนะครับ แปลว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราใช้ไม่สูญเสียพลังงานไปในระบบ แปลว่าการใช้ไฟฟ้าของเรามีประสิทธิภาพแล้วก็ประหยัดไฟครับ
ความถี่ไฟฟ้านะครับในประเทศไทยก็จะอยู่ที่ 50 เฮิรตซ์นะครับ และก็อุณหภูมินะครับตามตำแหน่งของตัวอุปกรณ์ตัวนี้ถ้าเราไปไว้ตรงไหนนะครับ ค่ามันก็จะเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิของอุปกรณ์ครับเอาเนี่ยผมเอามือหนีบไว้นะเห็นไหมอุณหภูมิมันก็จะสูงขึ้นนะครับ เป็นค่าอุณหภูมิร่างกายของผม และไฟที่เห็นกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ คือตัวนี้มันเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะ แต่ปัจจุบันเนี่ยผมยังไม่ได้เชื่อมต่อ ทีนี้เราจะมาดูการตั้งค่าฟังก์ชันแต่ละตัวนะครับ ถ้าเรากดตัว M เนี้ยค้างไว้นะ เราจะเห็นว่าไฟสีน้ำเงินนะครับ เขาจะขึ้นมากระพริบนะครับ อยู่ที่ 250 อันนี้คือการตั้งค่าแรงดันไฟฟ้าสูงสุดนะครับ กันไม่ให้แรงดันไฟฟ้าเกินนะ อันนี้เขาเซตมาเป็น Standard 250 นะครับ กด M อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็น 180 นะ ก็คือกันไม่ให้ไฟต่ำกว่า 180 ซึ่งถ้ามันขาดหรือเกินนะครับ ตัวเครื่องก็จะทำการปุ๊บตัดการทำงานอัตโนมัติครับ ทีนี้เราก็กลับมาดูที่ rate voltage ของตัวเครื่องชาร์จเรานะ เขาบอกว่าตัวนี้ทำงานที่ AC 230 โวลต์ ทีนี้แล้วไฟตกไฟเกินเนี่ยควรตั้งค่าไว้ที่เท่าไหร่นะ อันนี้มันก็มีหลายทฤษฎีนะครับ แต่เอาเป็นว่ามาตรฐานเนี่ยมันก็คือบวกลบประมาณ 5% นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ไฟฟ้าหลาย ๆ อย่างเนี่ยเขาทำให้รองรับค่าคลาดเคลื่อนได้ 10%ผมก็จะตั้งไว้ 10%แล้วกันนะ แต่ถ้าถูกผิดยังไงนะครับ เพื่อน ๆ สามารถคอมเมนต์แนะนำเพิ่มไปได้นะครับ ตรงนี้ให้เรากดบวกลบเพื่อตั้งค่าได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ ตอนนี้นะไฟที่บ้านผมก็มันก็ทะลุ 220 อยู่นะ มันเป็น 243 249 ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งไปมันก็คงตัดตลอดนะ ผมก็จะตั้งไว้ที่ 250 แล้วกันนะครับ ซึ่งอย่างเครื่องชาร์จตัวนี้มันเป็น 13 แอมป์ใช่ไหม
เวลาเราชาร์จจริงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 12 แอมป์กว่าไม่เกิน 13 แอมป์ครับ และผมก็มีเบรกเกอร์ 16 แอมป์คุมอยู่ ซึ่งบางทีกว่าเบรกเกอร์จะตัดเนี่ยมันเกิดอาการ arc ร้อนจนเบรกเกอร์ละลายไปแล้ว ผมจะตั้งค่าการทำงานตัดกระแสไฟไว้ที่ 15 แอมป์ครับ เพราะฉะนั้นหากไฟเกินก็จะถูกตัดการทำงานก่อนที่เบรกเกอร์จะทิปนั่นเอง
ต่อมานะครับก็คือตัวตั้งเวลานะครับว่าเราจะตั้งเวลาชาร์จครั้งหนึ่งนะครับ นานแค่ไหนถ้าเกินเวลานี้เขาก็จะตัดการทำงาน ขนาดชาร์จจริงไฟทำงานกี่วัตต์แล้วก็ตัดการทำงานนะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับ ถ้าสูงเกินเท่าไหร่ ตัดการทำงาน
โดยรวมทั้งหมดเป็นการตั้งค่าการทำงานเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อนๆก็ปรับตามความเหมาะสมนะ
ถ้าใครจำได้เนี่ยผมเคยบอกไว้แล้วนะครับว่าตัวเครื่องชาร์จของ ora good cat ที่เป็นเครื่องชาร์จพกพาเนี่ยเขาให้เราใช้ในช่วงอุณหภูมิสูงไม่เกิน 50 องศานะครับ เพราะฉะนั้นก็ตั้งไว้ตามนี้เลยนะ 50 องศา ต่อไปเรามาดูการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะ ซึ่งแอปพลิเคชันเนี่ยเขามีให้เราเลือกใช้ได้ 2 ตัวนะครับ ตัวที่ผมโหลดมาจะเป็นตัว Smart Home นะครับ ซึ่งพวกนี้เราก็จะใช้กับบอร์ด Arduino อยู่แล้วนะ แล้วก็แอปพลิเคชันนะเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้นะครับจาก QR code ที่อยู่ด้านข้างนี้นะ รวมถึงคู่มือการใช้งานด้วย เขาจะมีภาษาอังกฤษกับมีภาษาจีน ทีนี้ให้เรากดปุ่มบวกนะครับ หรือว่าปุ่ม Wi-Fi เนี่ยค้างไว้ พอสัญญาณ Wi-Fi กระพริบนะครับมันก็จะมีขึ้นมาแบบนี้นะ เราก็กด add เข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น plug and play นะ เลือก Wi-Fi นะครับที่เราต้องการเชื่อมต่อให้เป็น 2G นะ รอสักครู่นะครับ ให้อุปกรณ์ทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับทำการเชื่อมต่อนะ แล้วเราก็เข้ามาดูในแอปพลิเคชันกันนะครับอ๋อซึ่งเขามีตัวอัปเดตมานะ เราก็ทำการอัปเดตไปเลย อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน 0.21 นะครับ เราจะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยทำการอัปเดตด้วยนะ ทุกคนครับอัปเดตมาใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่เท่าที่
ผมลองกดดูนะเขาก็ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเพิ่มมานะครับทุกอย่างเหมือนเดิม พอเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือทุกอย่างเขาก็จะมาแสดงค่าที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้เราสามารถสั่งเปิดปิดการชาร์จผ่านโทรศัพท์มือถือก็ได้ แล้วก็สามารถตรวจสอบปริมาณการใช้ไฟฟ้าในแต่ละวัน เราสามารถตั้งเวลาได้จากมือถือเลยนะสำหรับคนที่ใช้ชาร์จรถไฟฟ้าเนาะคือเวลาเราชาร์จรถไฟฟ้านะครับด้วยเครื่องชาร์จแบบพกพาปกติเราจะค่อนข้างใช้เวลาเยอะเนาะบางทีชาร์จข้ามวันข้ามคืนนะ12 ชั่วโมง 16 ชั่วโมงเนี่ยซึ่งเราสามารถดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ในรถรวมถึงการคำนวณผ่านแอปพลิเคชันของตัวรถเองได้นะว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะชาร์จเต็มช่วงกี่โมงประเด็นมันอยู่ตรงนี้ สมมติว่าถ้ามันชาร์จเต็มช่วงตี 3แล้วเราไม่ได้ถอดสายชาร์จออกหรือปิดเครื่อง คือผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นแบบนี้กับรถทุกรุ่นหรือเปล่านะครับซึ่งรถบางรุ่น เวลาที่เราชาร์จเสร็จแล้วอ่ะสายชาร์จยังสื่อสารกับตัวรถอยู่และใช้แบตเตอรี่ลูกเล็ก ซึ่งพอเราใช้รถไปนานๆนะครับแล้วเราชาร์จเต็มไม่ถอดสายชาร์จออกเนี่ยมันก็จะกินแบตเตอรี่ลูกเล็กไปเรื่อยๆถ้าในอนาคตแบตเตอรี่ลูกเล็กเริ่มเสื่อมหมายความว่าตอนเช้าเรามีโอกาสที่จะสตาร์ทรถไม่ติดครับแต่การแก้ปัญหามันก็คือ jump start หรือพ่วงชาร์จเอา ถ้าใครไม่อยากเจอปัญหาแบบนั้นนะครับก็ให้เราดูนะครับว่าเครื่องชาร์จเนี่ยมันเต็มตอนกี่โมง แล้วก็ตั้งเวลานะครับให้ปิดเครื่องชาร์จไปเลยหลังจากเต็มแล้ว ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเราปิดเครื่องชาร์จแล้วสายมันยังสื่อสารอยู่หรือเปล่า แต่ถ้ามันหยุดการสื่อสารนะครับหมายความว่าเราก็จะ save แบตเตอรี่ลูกเล็กของเราไปได้ครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเราสามารถเสียบไว้นะครับและตั้งการชาร์จได้เป็นช่วงเวลานะ เช่นเราอยากจะให้เริ่มชาร์จตอนสักประมาณ4ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชาร์จเสร็จ6โมงเช้าเราก็ตั้งเวลาจากตรงนี้ได้ด้วย รวมถึงเมื่อชาร์จเต็มนะครับหรือเครื่องตัดแล้วเนี่ยให้เขาแจ้งเตือนเราได้นะครับมีการ setting ค่าต่างๆนะครับซึ่งเมื่อกี้ที่เรากดฟังก์ชันหน้าเครื่องอ่ะเราสามารถเซตทุกอย่างอ่ะผ่านแอปพลิเคชันเลยก็ได้เหมือนกันจริงๆดูแล้วเซตค่าในแอปน่าจะง่ายกว่าเนาะเพราะเขาเขียนทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษเลยเพื่อนๆครับอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะส่วนใครอยากจะเอาไปประยุกต์ทำอะไรนะครับก็ลองพิจารณาดูนะและเดี๋ยววันนี้เราไปติดตั้งกับตัวชุดชาร์จรถ EV แบบพกพาของผมกันครับ
เซตนี้ก็จะเป็นปลั๊ก power พร้อมเบรกเกอร์ที่ผมติดตั้งไว้สัปดาห์ที่แล้วนะครับ โดยวันนี้เราก็จะมาใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมกัน สายไฟทุกเส้นที่ผมจำเข้าไปเนี่ยผมจะใช้คีมย้ำไว้แบบนี้นะครับ ใส่สายไฟเข้าออกลายและ neutral ให้ถูกตำแหน่ง
ทีนี้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ซื้อตัวนี้ไปใช้ในแต่ละกรณีนะครับมันก็อาจจะมีตำแหน่งติดตั้งที่แตกต่างกันไปนะแต่จากเมื่อสักครู่นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็พูดตรงๆนะผมไม่แน่ใจว่าจะติดตั้งตรงไหนนะครับผมก็เลยเนี่ยครับเพิ่งคุยกับเมื่อกี้เลยกับพี่สมชาย DIY พี่สมชายก็เลยแนะนำบอกว่าสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ผมมีตัวเบรกเกอร์ 16 แอมป์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอวิ่งมาเข้าตู้ตัวนี้นะครับผมก็จะต่อไฟเข้าตัวนี้ตรงเลยแล้วก็ออกไปที่ตัวเบรกเกอร์นะครับ RCBO ที่ผมไว้กันตัวไฟช็อตตรงนั้นผมก็ต่อสายดินไว้เรียบร้อยแล้วนะของผมอ่ะโวลต์เข้าบ้านมันค่อนข้างสูงนะมัน240 กว่านะครับพี่สมชายก็บอกว่าให้ตั้งสูงไว้เนี่ยที่250ส่วนตัวไฟตกนะครับให้ตั้งไว้ที่ประมาณ
190 อันนี้เดี๋ยวเชื่อกูรูก่อนนะ จะตั้งตามแบบนี้เลย เดี๋ยวย้อนให้ทุกคนดูนิดนึงนะครับ ระบบที่ผมติดตั้งจะเป็นแบบนี้นะ มิเตอร์5/100 สายไฟเข้าบ้าน 35 square มิล ต่อออกจากตู้ control เบรกเกอร์ 16 แอมป์เดินสายไฟมาเป็นขนาด 4 square มิลนะครับ เข้าตู้ตัวนี้แล้วก็เข้าตัวมัลติมิเตอร์ หลังจากนั้นก็มาเข้าที่เบรกเกอร์ RCBO มีชุดควบคุมอุณหภูมินะ ถ้าร้อนเกิน 40 องศา พัดลมในตู้จะทำงาน อันนี้จะเป็นการเป่าตัวเครื่องจากด้านหลังนะครับ ผมทดลองทำวิธีนี้แล้วก็ลดความร้อนได้ ส่วนตัววัดอุณหภูมินะครับ ผมก็เอามาติดไว้นะครับ ใกล้ๆกับตัวเครื่องแบบนี้เหมือนกัน เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ชุดชาร์จรถ EV นะครับ แบบ Portable ของผมนะครับ ก็ set up ไว้แบบนี้
ตอนนี้ผมไม่ได้ชาร์จรถมา 5 วันแล้วนะครับ แบตเหลืออยู่แค่ประมาณ 20%ครับ ตอนนี้ผมทำการเปิดเครื่องชาร์จโดยการกดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเห็นว่าเครื่องชาร์จเริ่มทำงานแล้ว ค่าต่างๆ ขณะชาร์จไฟก็จะขึ้นตรงนี้ให้เราเห็นครับ ตอนเริ่มเปิดสวิตช์เนี่ยค่า PF จะไม่เสถียรนะครับ สักพักหนึ่งค่า PF จะคงที่
เพื่อนๆครับสำหรับที่ชาร์จแบบพกพานะ ผมชาร์จไว้เมื่อคืนตอนประมาณ 5 ทุ่มนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับผ่านไป 10 ชั่วโมงแล้ว พอมันเป็นที่ชาร์จแบบพกพานะครับ การชาร์จมันก็จะค่อนข้างช้าแบบนี้แหละ ตอนนี้แบตเตอรี่ประมาณ 60%นะจากเมื่อคืนประมาณ 20%อ่ะทีนี้จะรู้ได้ยังไงนะครับว่าจะชาร์จเต็มเมื่อไหร่นะในแอปของ Ora เองเนี่ยเขาก็จะมีบอกนะครับว่าอีก 10 ชั่วโมงถึงจะชาร์จเต็มนะ ซึ่งปกติผมก็จะไม่ได้ชาร์จเต็มนะ ผมจะชาร์จไว้ประมาณ 80%การติดไอตัวมัลติมิเตอร์นั้นเข้าไปนะครับเราก็จะได้รู้ว่าที่เราชาร์จทั้งคืนเนี่ยเราใช้ค่าไฟไปแล้วเท่าไหร่ จริง ๆ การคำนวณที่ถูกต้องอ่ะมันจะมีการคิดค่าตัวอื่นไปด้วยนะครับ แต่อันนี้ไม่ซีเรียสนะ เราลองมาคิดกันแบบคร่าวๆเฉยๆ วิธีการคำนวณปกติเราต้องเอาวัตต์เครื่องชาร์จนะครับหารด้วย 1,000 แล้วคูณชั่วโมงการใช้งานใช่ป่ะ แต่ตัวนี้เขาจะเก็บค่าข้อมูลจริงตามหน้างานเลย เพราะว่าอย่างเวลาที่เราเครื่องใช้ไฟฟ้าวัตต์มันอาจจะไม่ได้ทำงานแบบนั้นจริง ๆ อย่างตัวเครื่องชาร์จเนี่ยมัน 2,800 วัตต์ใช่ไหมการใช้งานจริงอ่ะมันไม่ได้ใช้ 2,800 วัตต์ตลอดเวลา เห็นไหมอย่างตัวนี้ค่ามันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ 2,820 วัตต์นะครับ สลับไปสลับมา เราก็จะมาดูที่ตัวนี้ได้เลยนะในแอปคือ 24.6 จริงๆ ค่าไฟตามบ้านมันก็มี rate ของมันอยู่เนาะสมมุติผมเอา ตอนนี้มัน 10 ชั่วโมงครึ่งนะครับ 28.7 นะ คูณด้วยค่าไฟเอาแบบถูกๆก่อนสมมุติว่า 4 บาทอย่างเงี้ยครับ ผมชาร์จไฟเมื่อคืนก็ใช้เงิน 114 บาทนะ หรือถ้าผมคิดเป็นค่าไฟ 5 บาทนะก็ 143 บาท ประมาณนี้นะ คิดแบบคร่าวๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์มัลติมิเตอร์นะครับ ตัววัดดูค่าพลังงานต่างๆ ในการชาร์จรถไฟฟ้านะ ก็เพื่อนๆสามารถติดตั้งเพิ่มเข้าไปเองได้นะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ที่ชาร์จพกพาแบบผมอย่างนี้นะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้ wall charge หรือสามารถติดเข้าไปกับระบบไฟฟ้าในบ้านทั่วไปก็ได้ข้อดีคือสำหรับคนที่ระแวงนะว่าเอารถไฟฟ้ามาชาร์จที่บ้านแล้วเนี่ยมันจะกินไฟเท่าไหร่ค่าไฟจะขึ้นเยอะไหม ถ้าไม่สบายใจก็ติดเครื่องวัดตัวนี้ครับ เราจะได้รู้ปริมาณการใช้งานในแต่ละวันแต่ละเดือนนะ แล้วก็สามารถคำนวณค่าไฟคร่าวๆได้ แต่ผมเชื่อว่าคนที่ใช้รถ EV อะครับทุกคนไม่ได้คิดอะไรจุกจิกแบบนี้นะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะชาร์จตามสะดวกครับ คนที่มากังวลเรื่องค่าไฟในการชาร์จรถ EV อะคือคนที่กำลังตัดสินใจเตรียมตัวจะซื้อหรือไม่ซื้อดีเนาะกับคนที่ไม่เคยใช้รถครับ และมีคนสงสัยมานะครับว่าถ้าอย่างนี้เราจะพกพาตัวนี้ไม่ได้แล้วหรือเปล่านะครับหรือไปใช้ข้างนอกไม่ได้หรือเปล่านะ จริงๆมันยังใช้ได้นะ ผมว่าแค่ถอดปลั๊กนะครับแล้วก็เอาใส่รถไปส่วนปลั๊ก power ตัวนี้เราก็ซื้อหัวแปลงปลั๊ก power แปลงกลับเป็นปลั๊กธรรมดานะครับแบบนั้นเอาไปใช้เวลาฉุกเฉินได้เหมือนกัน ไหนๆเขาให้มาแล้วนะ แถมฟรีมากับตัวรถนะครับเอามาใช้งานแบบนี้จะได้คุ้มค่า และใครอยากทำตามนะครับผมก็เอาของทุกอย่างที่ผมทำในวิดีโอนี้ใส่ตะกร้าไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะก็กดไปสั่งซื้อแล้วก็ทำกันเองได้เลยนะครับสำหรับใครที่มาดูวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมย้อนกลับไปดู 3 วิดีโอก่อนด้วยนะครับเพื่อความเข้าใจในการติดตั้งที่ถูกต้อง และขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด 800,000 Subscribe อย่าลืมติดตามใน TikTok Line Official Facebook Fanpage รวมถึง Lemon 8ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย